ครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างคะหายไปนานเลย
อ๋อ
ตามไอจีว่าแอบไปเที่ยวมา
ถูกต้องถูกต้องก็ ต้องเล่าว่าปีที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องโควิดเนาะแล้วก็มันก็ยังคงอยู่กับเรามาเรื่อยๆแล้วก็เรื่องงานเบื้องลงเบื้องหน้าอะไรเงี้ยครับเราก็หรืองานร้องเพลงอีเวนต์เนี่ยเราเป็นสายแบบต้องออกอีเวนต์อะคือเราไม่ได้ไปสายร้องกลางคืนหรืออะไรอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องพึ่งสภาวะที่มันปกติมากขึ้นเราถึงจะมีงานทำใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่า ปีที่ผ่านมาเลยเป็นปีที่เรา หันตัวเองไปทำเบื้องหลังเต็มตัวจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เพลงนะครับก็คือเราก็ทำเพลงซีรีส์เพลงศิลปินเพลงละครอย่างเงี้ยเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็พูดตรงว่าเราก็อยู่ได้ด้วยอันนี้เลย <laughs> ใช้คำว่าเราสามารถที่จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้สึกว่าเรากระทบเรื่องรายได้อะไรมากมายเพราะว่าเราก็มีงานตรงนี้เข้ามาทดแทนอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ หลายๆทีมที่ไว้ใจเราให้เราได้มีโอกาสได้ไปทำตรงนี้เต็มตัวอะไรเงี้ยครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เพิ่มบทบาทในชีวิตขึ้นมาอีกหนึ่งบทบาทอย่างเต็มตัวกับการเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับผมแล้วก็ เรื่องไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องเล่าว่า จริงๆที่ตัดสินใจไปเที่ยวเนี่ยเพราะว่า เราอ่ะ คิดแล้วแหละว่าปลายปีอ่ะคือจริงๆก็เริ่มมีงานแบบเขาดาวอะไรก็ติดต่อมาแต่เราก็รู้สึกว่า เสียวเหมือนกันว่าแบบเดี๋ยวสุดท้ายงานบางอย่างมันจะยกเลิกแล้วเราก็ต้องนั่งอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่างั้นปีเนี้ย ไหนๆก็ไหนๆละไปเที่ยวละกันอะไรเงี้ยครับคือไปเที่ยวในช่วงที่หลายๆคนก็ถามว่าหุยอันตรายไหมเพราะว่ายุโรปเนี่ยก็แบบคนติดเยอะนะอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า ไปตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าปีหน้า หรือปีหน้าคือปีนี้ถ้าปี65โอไมครอนหรือโควิดมันหายไปเราจะไม่ไปแน่นอนเพราะเราจะเสียได้เงินเราก็อยากทำงาน <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรทำตามมาตรการให้มันถูกต้องแล้วเราก็ไปเที่ยวดีกว่าแล้วก็ไปเที่ยวนานที่สุดในชีวิตเลยก็คือ10กว่าวันเกือบ20วันซึ่งผมไม่เคยเที่ยวนานขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็แอบเป็นทริปค่อนข้างจะวัดใจว่า มันจะ รอดไหมเพราะว่า ผมไม่เคยเที่ยวกับพี่ดาวนานขนาดนี้แล้วยังไปกับเพื่อนอีก ถ้าทะเลาะกันขึ้นมาแล้วแบบ ปางกระโอกก็คงแบบอะไรวะอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบว่า เป็นที่วัดใจนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ก็เป็นสุดท้ายก็โอ้เป็นทริปที่สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากด้วยครับเพราะว่าแบกกระเป๋าเป็นทริปที่ไม่ได้ขับรถเลยเป็นทริปที่แบบเที่ยวยุโรปโดยการแบกกระเป๋าขึ้นรถไฟล้วนๆอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับสนุกดีครับ
มีอะไรที่ประทับใจที่นู่นไหมคะตอนนี้
ที่นู่นใช่ไหมครับ หลักๆแล้วเอาจริงๆที่ผมประทับใจ ที่นู่นเลยคือที่ฝรั่งเศสคือสวิสมันสวยแน่นอนแหละผมว่าทุกคนไปเคยไปทุกคนประทับใจกับความสวยแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจที่นู่นสำหรับทริปนี้ก็คือที่ฝรั่งเศสเพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับฝรั่งเศสว่าแบบโอ้ยน่ากลัวไปปารีสเนี่ยระวังโจรนะระวังนั่นดูนี่นะแบบโอเคไอ้ part นั้นอะเรารู้อยู่แล้วเราก็เลยระวังตัวแต่สิ่งที่เรา ประทับใจก็คือว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนฝรั่งเศสนะครับในแง่ของงานบริการอ่ะเขา nice มากเลยนะเขาช่วยเหลือผมแบบอาจจะเล่านิดนึงคือผมอ่ะไปมันต้องมีการไปตรวจ PCR test วันกลับใช่ไหมครับทีนี้ผมก็ไปหาแลบตรวจทีเนี้ยผมไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะที่เนี่ยต้องจองนะคือมันไม่สามารถที่จะแบบ walk in ได้แต่เขาเห็นว่าเขาก็เลยถามว่าเรามาจากไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเขาช่วยเพราะเขารู้ว่าแบบเออ you ต้องกลับประเทศนะเดี๋ยวแบบ I ทำให้อะไรเงี้ยคือทุกเขาแบบ service แบบดีมากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยอยากกลับไปฝรั่งเศสอีกรอบนึง <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องในทริปเนี่ยผมรู้สึกว่าผมประทับใจพี่ดาวอย่างหนึ่งคือพอได้ไปเที่ยวกันนานๆอ่ะสิ่งที่เราได้เห็นเลยคือว่าเขาเป็นคนที่มีความประนีประนอมสูงมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ คือเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะเออมันก็เลย confirm ว่าเออเราน่าจะเที่ยวอยู่เที่ยวอะไรกันแบบเนี้ยได้แน่นอนเพราะว่ามันแบบมันร่วมอยู่ร่วมกันได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผม
ไหนๆเราแล้วถ้า ให้ create ของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลก
อืม ถ้าให้ create ของขวัญชิ้นหนึ่งที่มีชิ้นเดียวบนโลกใช่ไหมครับจะทำอะไรให้เขาใช่ไหม โหเป็นคำถามที่ยากมากนะครับ <laughs> โอ้ขอบคุณสำหรับคำถามเลยนะฮะ <laughs> เออโห ผมขอทำเป็นสร้อยแล้วกันครับเพราะว่าคือพี่ดาวเขาจะเป็นคนชอบเครื่องประดับกุ๊กกิ๊กแบบว่าเล็กๆสร้อยข้อมือสร้อยคออันเล็กๆอะไรเงี้ยเขาจะชอบมากอะไรเงี้ยก็แล้วผมเป็นคนชอบ DIY อยู่แล้วแล้วอาจจะแบบถ้ามีโอกาสก็อาจจะแบบทำเป็นสร้อยข้อมือเล็กๆอะไรให้เขาอย่างเงี้ยครับผมถ้าบอกรักแบบไม่ใช้คำว่ารักล่ะครับ
ที่แสดงออกก็ได้นะ
วิธีการแสดงออกใช่ไหมผมอะพูดเลย พี่ดาวเนี่ยดอกไม้เท่านั้นคือผมอะ คือเขาเป็นผู้หญิงคือโอ้ผู้หญิงทุกคนชอบดอกไม้ถูกไหมครับแต่พี่ดาวเนี่ยจะคูณ10อะไรก็ได้ถ้ามีดอกไม้ให้เขาอะเขาจะแบบ คือ ซื้อทองให้อะยังดีใจไม่เท่าซื้อดอกไม้ให้อะผมว่าคือเขาจะชอบมากแบบเวลาเขาได้รับดอกไม้จากผมเนี่ยมันจะเป็น moment ที่แบบเขาแบบ อ่ะโกรธอะไรมาก็คือหายอะพูดตรงเออ
เอากลับมาเรื่องงานนิดนึงอ่ะแล้วอย่างนี้เราสองคนนะ
<laughs> ครับ
โปรเจกต์ ทำ
ครับผมก็ หลังจากที่กลับมาเราก็ตัดสินใจว่าโอเคเราจะลงรูปคู่ละคือเราไม่เคยลงรูปคู่จริงๆเลยอาจจะเป็นคลิปเป็นอะไรก็เป็นคลิปแบบ TikTok หรืออะไรไปแต่ว่าเรายังแบบ เรารู้สึกว่าคอนเทนต์คู่เราอะเรายังไม่ได้ทำออกมาอย่างจริงจังยังไม่ได้โชว์ให้คนเห็นในหลายๆมุมมากขึ้นเรากลับมาเราก็รู้สึกว่าโอเค ในแง่ของความสัมพันธ์เราก็รู้สึกว่ามันก็มันแสดงความมั่นคงไปอีกระดับหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้น เราตกลงว่าโอเคลงรูปคู่ละแล้วก็จะเริ่มทำคอนเทนต์ต่างๆให้คนได้เห็นแง่มุมของคู่เราสองคนมากขึ้นว่าเราเป็นยังไงกันบ้างอะไรแบบ เรียวๆเลยอะว่าเราแบบเราเป็นคู่แบบไหนอะไรเงี้ยครับให้คนได้เห็นด้านนี้ของเรามากขึ้นก็เพราะฉะนั้นตลอดปี65เนี่ยก็น่าจะได้เห็นคอนเทนต์แบบ TikTok YouTube อะไรพวกอย่างเงี้ยครับมากขึ้นนะครับจะได้เห็นงานจากเราสองคนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น cover บ้างแล้วก็ถ้าไม่แน่อาจจะมีซิงเกิลด้วยกันยังไงก็รอติดตามผมพยายาม บิวให้พี่ดาวกลับมาร้องเพลงจริงๆจังๆอยู่ <laughs> ครับผมครับ อะไรนะครับ ก็บิวขึ้นแล้วนะปีนี้เขาเริ่มแบบเขาบอกโอ้ยเขามีไฟแล้วเขาอยากแบบลองกลับมาแล้วลุยดูว่าแบบถ้ามาร้องเพลงคือพี่ดาวเขาจะเป็นแบบเหมือนพอเขาไม่ได้ร้องเพลงนานเนาะมันก็ความมั่นใจเรื่องการร้องเพลงแบบ เป็นศิลปินน่ะกลับมาแบบมีซิงเกิลอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค บิวจนปีเนี้ย เขารู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวอาจจะลองดูเขาว่างั้นเดี๋ยวติดตามว่าปีนี้จะได้ฟังซิงเกิลที่เป็นซิงเกิลของเขาจริงๆไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอดูครับ
โปรเจกต์ทำซิงเกิลกับพี่ดาวไว้ไหม
ครับ
น้องๆในสังกัดค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่ามี plan
ครับผมก็ สำหรับในค่ายนะครับOGME Entertainment ของผมเนี่ยก็ปีที่ผ่านมาก็ต้องเล่าว่ามันก็ปีที่แบบโหค่อนข้างเงียบเหงาพูดตรงเพราะว่าเราก็น้องๆไม่ได้มี stage ไปออกอะไรมากมายแต่สิ่งที่มันเริ่มคึกคักขึ้นมาก็คือผมปล่อยให้น้องๆบอยแบนด์แต่ละคนเนี่ยออกไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ออกไป ไปลองทำอย่างอื่นดูบ้างอะคืออยากให้เขาเรียนรู้ว่าการอยู่ในวงการนะครับด้วยการที่เราเป็นเด็กใหม่เขาอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากที่แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วมีลูกค้าติดต่องานมา อยากให้ลองดูว่า ใครขวนขวายยังไงบ้างเราก็อยากเห็นมุมนี้ของน้องๆด้วยว่าแบบเขา มีความ มี passion ในการอยู่ในวงการมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ไม่ห้ามเลยขอแค่ไป หาข้อมูลอะไรมาอยากทำอะไรทำบอกขอแค่บอกเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราพูดตรงว่าเราอาจจะไม่ได้มีงบมากมายในการที่แบบว่าโหเอามาทำนู่นทำนี่เพราะว่า ทำแล้วมันก็ต้องมี feedback กลับมาแต่ในช่วงโควิดอ่ะมันยากจริงๆอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าโอเคไปหาข้อมูลมาอยากทำอะไรบอกตอนนี้เราก็เลยแยกน้องๆเป็นหลายๆ หลายๆหลายๆส่วนหมายถึงว่า อย่างตาแตมก็ไป Last Icon ใช่ไหมครับอย่างน้องโอมก็มีไปเล่นซีรีส์บ้างแล้วก็มีโปรเจกต์ที่ไปร่วมกับอีกหนึ่งบริษัทอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามแตกให้น้องๆได้มีโอกาสไปทำงานในหลายๆด้านมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ที่ทุกคนน่าจะได้สนใจกันก็มีตาแตม ที่สามารถ สร้าง attention ขึ้นมาได้เพราะว่าน้องก็ได้ไปเป็นเขาเรียกอะไรเข้ารอบลึกของ Last Icon แล้วก็เกือบจะได้เดบิวต์ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นความภูมิใจในแง่ของผมนะผมภูมิใจน้องในแง่ว่า เขาได้โตขึ้นแล้วจริงๆในแง่ของการทำงานของการที่ มีระเบียบวินัยมากขึ้นมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือแม้แต่การเคารพตัวเองในแง่ของว่า เราจะมีความสุขกับ การโชว์แต่ละโชว์ได้ยังไงนอกจากแค่การรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำให้ดีที่สุดนะฉันต้องเท่นะฉันต้องแบบดูดีนะคือ มันสอนให้เขาได้เรียนรู้ไปในอีกด้านที่เขาควรจะต้องแตะคำว่าศิลปินได้แล้วจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ผมเข้าใจแหละน้องๆรุ่นใหม่เวลาเข้ามามันจะมีความตั้งใจเยอะหรือบางทีเขาเห็นภาพเยอะเนาะเขาแบบเห็นภาพความสำเร็จของหลายๆวงแม้แต่แบบอ่ะวงเกาหลีนั่นนู่นนี่บางทีเขาจะติดภาพจำจนบางทีเขารู้สึกว่า เมื่อ moment ที่เขาโชว์อ่ะเขาต้อง ตั้งใจอ่ะเขาต้องดูดี ซึ่งจริงๆแล้วของพวกนี้มันเป็นของที่ณขณะที่เราโชว์มันต้องไม่คิดแล้วครับแต่น้องบางคนอาจจะยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเข้าใจมันคือความกังวลความอะไรต่างๆหรือความตั้งใจว่าอยากทำให้มันดี มันเหมือนผมเคยบอกน้องๆว่ามันเหมือนการขี่จักรยานนะครับคือ เวลาเราขี่จักรยานทรงตัวเราไม่เคยคิดว่าเราต้องทรงตัวเพราะว่าเราทรงตัวได้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นไอ้ความตั้งใจความที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องดูดีฉันต้องหล่อฉันต้องเท่หรือว่าฉันต้องเก่งอะ มันคือสัญชาตญาณที่เราไม่ต้องคิดแล้วณเวลาโชว์เราแค่มีความสุขกับมันอยากมอบอะไรให้คนดูเรา ให้อะไรกับคนดูได้บ้างอันนี้คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสตอนที่เราโชว์ซึ่งผมว่าตาแตมมาเติบโตในด้านนี้เยอะมากตอนไป Last Icon ถึงแม้เขาจะไม่ได้เดย์ก็เราก็ภูมิใจนะที่เขาได้ แนวคิดตรงนี้มาอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงให้เขาใช่ไหม
ถูกต้องก็หลักๆน้องๆแฟนๆคนไหนที่ติดตามว่าตาแตมแบบจะมีซิงเกิลมีอะไรไหมมีแน่นอนครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเขาพิสูจน์บางอย่างให้หลายคนเห็นแล้วว่าเขาตั้งใจจริงๆแล้วก็ ที่สำคัญเลยผมรู้สึกว่าตาแตมโตขึ้นในแง่ของแบบการรับฟังการเป็นคนที่พร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็พร้อมที่จะค้นหาตัวเองจริงๆแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้น มันดีมากๆกับการที่เราจะเอาเขามาเป็นศิลปินเดี่ยว คือเราอยากทำซิงเกิลเดี่ยวให้เขาอะเพราะเรารู้สึกว่าตาแตมมีความแข็งแรงในความเป็นแรปเปอร์มากขึ้นเยอะมากนะครับจากวันแรกที่เราเจอเขา วันแรกเขาอาจจะมีความไม่มั่นใจบ้างแต่ว่าเขาเจอตัวเองแล้วว่า คำว่าแรปเปอร์ในแบบเขาคืออะไรแต่เราก็ยังต้องฝึกให้เขาเก่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่า มันยังมีอีกหลายแง่มุมมากที่เขาต้องเรียนรู้ซึ่งผมว่าตาแตมทำได้แล้วก็ใครที่ติดตาม ว่าซิงเกิลเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ยังไงผมบอกเลยว่าไม่นานเกินรอเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้มันนานมากเหมือนกันนะครับแต่ว่า อดใจรอนิดนึงเพราะว่าเราก็กำลัง work ตรงนี้กันอยู่แต่รับรองว่าได้ฟังแน่นอนภายในต้นปีนี้แหละครับไม่มีเกินไปกว่านั้นครับ
แล้วก็คือตรงนี้นอกจากสแตมแล้ว
ครับ
มีเพลงเดี่ยว
ครับสำหรับ ผมเล่าก่อนว่าตอนนี้อย่างน้องโอมนะครับน้องโอมก็ เราตอนนี้เราให้โอมไปทำโปรเจกต์ร่วมกับอีกหนึ่งบริษัทซึ่งผมไม่สามารถบอกรายละเอียดอะไรได้นะครับตอนนี้แดนนี่นะครับแดนนี่ก็ กำลัง บ่มเพาะนะครับให้แดนนี่ไปเป็น สายนายแบบนะครับซึ่งตอนนี้แดนนี่คือก่อนนี้แดนนี่เขาจะแบบ เจ้าเนื้อนิดนึงอะไรเงี้ยครับตอนนี้เขาก็รีดน้ำหนักมาแบบผอมมากแล้วแล้วก็ กำลังส่งไปทางสายโมเดลนะครับแล้วก็ ซิงเกิลของแดนนี่มีแน่นอนครับแต่อาจจะช้ากว่าสแตมหน่อยเพราะว่าแดนนี่เนี่ยถ้าเทียบแล้วผมว่าความพร้อมนะอันนี้พูดในฐานะที่เราเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขายังต้อง need เวลากับการที่ คือเป็นศิลปินวงกับศิลปินเดี่ยววิธีคิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่า เขาต้องอีกหน่อยนึงเขาถึงจะออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวได้อันนี้ต้องใช้ให้เวลาเขานิดนึงครับแต่ว่าอาจจะได้เห็น แดนนี่อยู่ในพวกสายโมเดลมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยแล้วกันครับ
ซิงเกิลของตัวเองอะคะ
โอเค ซิงเกิลของผมเนี่ย เร็วๆนี้แน่นอนคือเราอ่ะคือต้องบอกว่าทุกวันนี้ผมทำเพลงบนความ สุขของตัวเองละคือเราอ่ะเราเข้าใจว่าเราอ่ะคือเราอยู่มานานแล้วแหละเราทำมาเพลงมันไม่ได้แปลว่ามันจะฮิตมันจะดังหรือมันจะแบบเปรี้ยงคือผมไม่ได้ทำบนความรู้สึกว่า โหต้องดังต้องดังไม่เราทำบนความรู้สึกว่าเฮ้ย happy อยากทำช่วงนี้อยากปล่อยอ่ะทำปล่อยคือ เราก็เลยรู้สึกว่าการทำเพลงของเราอ่ะมัน ค่อนข้าง เน้นไปที่ emotional ของตัวเองมากกว่าละอยากทำอะไรทำมากกว่ามันจะคนละแบบกับที่เราคิดให้น้องๆแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ฝากติดตามได้ครับเพราะว่าเร็วๆนี้เร็วแบบเร็วจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะปล่อยแล้วอีกไม่กี่วันเดี๋ยวมันจะปล่อยแล้วเพราะว่า เราเป็นคนคิดเร็วทำเร็วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา วิธีคิดจะไม่เหมือนน้องๆละอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยแล้วก็ที่แน่ๆปีนี้อัลบั้มเต็มครับมาแน่นอนจริงๆเรา plan ตั้งแต่จะทำแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่า คือจะปล่อยแต่ปีที่แล้วแต่ว่า ปีที่แล้วมันไม่ คือปล่อยไปก็กลัวมันหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีงานให้ออกอะไรครับปีนี้ก็ น่าจะปีนี้ได้ อุดหนุนอัลบั้มเต็มแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันครับผม
ตอนนี้กระแส T-Pop มันมาแรงมากๆเราในฐานะที่เป็นเจ้าของค่ายเพลงเด็กอะไรเงี้ยมีความคาดหวังหรือว่าวางแผนไว้ยังไงกับ
ครับ ครับ ของ T-Pop ใช่ไหมครับ จริงๆ T-Pop เนี่ยผมว่ามันมาบูมเรื่องช่วงโควิดเลยนะมันเหมือนเป็นช่วงที่คนแบบ ตกผลึก เพลงป๊อปของไทยจริงๆอะว่าแบบT-Pop จริงๆมันเป็นยังไงก่อนหน้านี้ก็คำว่า T-Pop ไม่มีมานานแล้วครับแต่ผมว่า นิยามที่ชัดเจนอ่ะมันเพิ่งมาเกิดช่วงโควิดนี่แหละแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะแล้วมันทำให้ในฐานะคนทำงานหรือคนทำค่ายหรือแม้แต่คนที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย มันมีกำลังใจมากขึ้นเยอะมากว่า มันมี stage 1 2 3 4อ่ะให้น้องๆได้แบบไปออกงานไปออกโชว์ไปออกเยอะขึ้นอ่ะแล้วมันแบบ เรารู้สึกเลยนะว่า T-POP มันจะเติบโตไปได้มากขึ้นกว่านี้อีกแล้วคุณภาพ ไม่ว่าทางด้าน production ทางด้านครีเอทีฟอ่ะมันดีขึ้นทุกวันจริงๆเลยอ่ะผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกค่าย ทุกคนที่กำลังทำ T-POP อยู่ คือผมเข้าใจว่าวงการเพลงอ่ะมันไม่สามารถที่จะเอาเงินกลับมาได้แบบโหทันทีแบบ ทำวันนี้พรุ่งนี้เงินมาแล้วอ่ะคือเอานี้พูดกันด้วยความสัตย์จริงเลยอ่ะมันใช้กำลังใจสูงมากนะครับในการทำวงต่างๆออกมาสักทีหนึ่งอ่ะผมเลยแบบอยากให้ทุกคนแบบสู้กันต่อไปเพราะว่าผมเชื่อว่าวันหนึ่ง T-POP อ่ะ น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะสามารถส่งต่อไปยังเอเชียได้อ่ะใช้คำนี้แหละก็ สู้ๆครับก็สู้รันวงการนี้ไปด้วยกันครับผม ก็ฝากนะครับช่องทางติดตามของผมด้วยแล้วกันนะครับ Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ kangsomks นะครับผมปีนี้รับรองว่า มีงานเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ งานรายการ vlog YouTube อะไรเงี้ยไปตามได้เลยนะครับ kangsomks เนี่ยไปตามกดตามไว้ได้เลยแล้วก็ฝากช่องของค่ายด้วยนะครับกับช่อง OGME Entertainment นะครับใครที่ติดตามน้องๆ ปีนี้เนี่ยก็จะได้เจอกับผลงานของ ตะแตมแน่นอนนะครับแล้วก็ของแดนนี่แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้กำลังวางแผนทำ girl group ที่เราผมทำค้างไว้อยู่นะครับกับ Road to Idol ก็ถ้าออกมาปีนี้ยังไงฝากติดตามด้วยละกันฝากอัลบั้มด้วยของผมนะฮะแล้วก็ฝากร้านกาแฟด้วยนะครับที่นี่เลยนะฮะ Collab นะครับมี3สาขานะครับรามอินทรานะครับเชียงรายแล้วก็อยุธยาใครที่ชอบดื่มกาแฟก็แวะมาได้ครับขอบคุณมากครับ